สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การกรีดยังไงนะครับ ไม่ให้เข้าแก่นไม้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำ แบบ ละเอียดนิดนึงนะครับ ครับ ก็ เริ่มแรกนะครับ สำหรับ มือเก่า หรือว่ามือใหม่นะครับ สำหรับมือเก่านะครับที่ยังไม่คล่องหรือว่า กรีดอย่างเดียวนะครับ ไม่ ได้ศึกษาอะไรนะครับ ก็ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะให้สวยจริงๆนะครับ ก็ต้องแกะขี้เส้นนะครับ เพื่อจะได้ กรีดง่ายนะครับ และก็เห็น เดือยมีดนะครับที่กำลังทำงานนะครับ มาชมกันเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายคลิปนะครับ ก็ไม่ได้แกะขี้เส้นนะครับ ลงน้ำหนักมีดนะครับ ให้ อยู่ในความ พอดีนะครับ ไม่ต้องกดมีดนะครับ การแต่งมีดนะครับ ถ้าแต่งดีๆแล้วนะครับ น้ำยางนะครับจะออกดีนะครับ ถ้าแต่งดีๆนะครับ แต่งดีๆแล้วก็ รับให้คมนะครับ เปลือกยางนะครับ เขาจะมีความแข็ง ทุกสวนนะครับ ก็ความนิ่ม ก็ ขึ้นอยู่กับความ เอาใจใส่ของแต่ละคนนะครับ ถ้ามีดคมนะครับ เปลือก ยางก็จะนิ่มนะครับ ก็จะอ่อนนะครับ ถ้ามีดไม่คมก็จะ ยังไงก็ แข็งแน่นอนนะครับ เปลือกยางนะครับ แต่ถ้ามีดคมนะครับ เปลือกยางก็จะนิ่ม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปลือกยางทุกสวนนะครับ มีความแข็งอยู่แล้วนะครับ ความนิ่มหรือไม่นิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการลับมีดนะครับ กรีดเสร็จนะครับ ให้เช็ดมีดด้วยนะครับ ทุกคน อย่าลืมนะครับ ให้มีดของเรานะครับ สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับที่เราจะไปกรีดต้นถัดไปเรื่อยๆนะครับ เดือยที่ผมแนะนำนะครับ อยากให้เป็นเดือยสั้นมนนะครับ หรือว่าเดือยกลมมนนะครับ เพราะนะครับการซอยนะครับ มัน smooth กว่าเดือยทั่วๆไปนะครับ มีดที่คมนะครับ ก็ กรีดมือเดียวได้สบายนะครับ ไม่ได้กดมีดอะไรเลยนะครับ เวลาลับนะครับ เราจะ ใช้ความรู้สึกนะครับ ที่เราเคยลับ อยู่เป็นประจำนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเช็คคมหรือว่าอะไร เวลาเราลับนะครับ เราเอาตามความรู้สึกที่เรา เคยใช้งานมานะครับ แค่นั้นนะครับ นี่นะครับทุกคน ลองไว้เผื่อล้นนะครับ เดือยกลมมนนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับกรีดเร็วๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ไม่เข้าแก่นไม้เลยนะครับ เพราะว่ามันหลีกตุ่มตาได้ดีนะครับนี่นะครับ ตุ่มตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตุ่มตานี่ครับ หลีกได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเดือยแหลมๆนะครับยาวๆนะครับ หักแน่นอนนะครับถ้าบางคนนะครับ ซอยกระตุกมีดนะครับหักแน่นอนนะครับ ถ้ามันปักเข้าไปแล้วก็ จะงัดมีดนะครับแล้วก็หักไปเลยนะครับ สำหรับเดือยมนนะครับไม่แตกหักแน่นอนครับผมรับประกันเลยนะครับ ถ้าเจอตุ่มตานะครับหลีกไม่ได้ก็ขาดไปเลยนะครับตุ่มตา ประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองนะครับ ว่าความพิเศษของ เดือยกลมมนนะครับ มันรู้สึกยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ ปริมาณที่ได้นะครับ ผมการันตีเลยนะครับเยอะกว่าเดือยทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ถ้าสำหรับต้นที่ไม่ค่อยออกนะครับถ้าใช้เดือยมนเดือยกลมมนนะครับ จะออก เยอะขึ้นนะครับ ตามที่ผมได้ ทดลองมานะครับ เพราะว่ามันจะ ตัดท่อน้ำยาง ได้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนสังเกตไหมครับเวลาผมกรีด มันจะไหลตามมีดนะครับแล้วก็เต็มร่องมาเลยนะครับ ถ้าใครที่สังเกตเห็นนะครับก็จะ รู้เลยว่า น้ำยางออกเยอะนะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับเพราะว่า กรีดไปถ่ายไปนะครับ นี่ครับต้นนี้ออกเยอะนะครับ ก็ มีหลายต้นนะครับ ส่วนมากนะครับจะเต็มนะครับมีดเดียวนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมกรีดช้าก็จะประมาณนี้นะครับมันจะเลอะนะครับ เลอะหน้ายางนะครับเพราะว่ามันออกเร็วนะครับออกเยอะนะครับเต็มร่องเลยนะครับ ถ้ากรีดเร็วก็กลัวมันหลุดร่องนะครับ เดี๋ยวไปโดน ลิ้นยางนะครับ อาจจะเป็นฟันปลาได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก ฝึกกรีดด้วยมือเดียวนะครับ ก็ แนะนำเลยว่าให้ ใช้มือซ้ายนะครับประคองมีดเบาๆนะครับแล้วก็ใช้มือขวานะครับดึงมีดกระตุกมีดนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับ พอเราชำนาญนะครับหรือว่าคล่องแล้วให้ ถึงค่อยเร่ง ความเร็วนะครับ ให้ซอยช้าๆแบบนี้นะครับ นะครับฝึกไปแบบนี้นะครับ ทุกคนทำเป็นหมดนะครับ ฝึกได้ทุกคนนะครับ เราแค่นะครับตวัดออกด้านซ้ายนะครับก็ไม่เข้าแก่นไม้แล้วนะครับทุกคน ครับเราอย่าไปดึงหักเข้าในนะครับ ให้ตวัดออกด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะ ไม่เข้าแก่นไม้นะครับ ไม่ว่าเราจะกรีดเร็วหรือว่ากรีดช้านะครับ ได้หมดนะครับถ้าเรา แต่งเดือยมาดีแล้วนะครับแต่งเดือยกลมมนเหมือนที่ผม ว่ามานะครับ หลับตากรีดก็ได้นะครับถ้าใครชำนาญแล้วนะครับไม่เข้าแก่นไม้แน่นอนนะครับ นี่ครับก้อนยาง สำหรับหนึ่งมีดนะครับมีดที่สองก็ กำลังกรีดนะครับทุกคน นี่นะครับ การทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็เป็นอุปสรรคเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ใช้ความอดทนนะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ ที่ความอดทน นะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดเร็วๆให้ดูนะครับ กระตุกเร็วๆให้ดูนะครับ ไม่ต้องแกะขี้เส้นเลยนะครับนี่ครับ เอาแบบเห็นจะๆนะครับ อันนี้คือ ไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับ ก็มันมีตานะครับ บางต้นก็ จะกลมสวยนะครับ บางต้นก็จะ แบนๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็จะกลมหน่อยนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หน้าเรียบสวยงามนะครับนี่ครับ อันนี้คือจะมีตาเล็กน้อยนะครับ ก็เข้าเหมือนกันนะครับ เข้าแก่นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หุ้มใหม่นะครับ นี่นะครับ ยาง1 มีดนะครับ นี่นะครับทุกคน มาดูต้นนี้ครับ กระตุกเร็วๆนะครับ จะไม่เข้าแก่นไม้นะครับ ปวก มีดผมนะครับปวกแบบนี้นะครับ กรีดไปได้เลยนะครับไม่ คมไม่หล่นนะครับ แต่ ผมเน้นความสะอาดนะครับก็เลยต้อง ปัดออกนะครับ นี่นะครับ ยิ่งเรากรีดเร็วเท่าไหร่นะครับน้ำยางยิ่งไหลเร็วเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็เราจะกรีดช้าๆนะครับ นี่นะครับ กรีดง่ายๆหรือว่าไม่เข้าแก่นไม้นะครับให้เอียงมีดเล็กน้อยนะครับอย่าเอียงมีดมากนะครับ นี่ครับ การเอียงมีดเล็กน้อยนะครับจะทำให้การซอยของเรา smooth นะครับ มันจะไม่ หนืดนะครับเวลาเราซอยนะครับจะไม่ติดขัดนะครับ ถ้าเราไป แนบชิด กับลำต้นหน้ายางนะครับก็จะทำให้การซอยของเราติดขัดหรือว่า เวลาเราซอยไปน้ำยางไหลเร็วๆนะครับ ก็จะแซงมีดเราไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอียงมีดนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการ ซอยมีดนะครับซอยหน้ายางของเรานะครับ แล้วก็การเอียงมีดนะครับ มันจะไม่เข้าแก่นไม้นะครับ แล้วก็ เดือยมีดของเราก็จะ ปักเข้าไป กินท่อน้ำยางนะครับ นี่ครับถ้าเราแนบชิดแบบนี้นะครับ เดือยมีดของเราก็จะ ออกมาด้านนอกนะครับถ้าเราเอียงมีดเล็กน้อยนะครับนี่ครับ มันจะเข้าไปกินท่อน้ำยาง แบบ ชิดตลอดแนวมานะครับนี่ครับ เวลาเราซอยนะครับ นี่ครับเราจะเอียงมีดเล็กน้อยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับทุกคนเอาใหม่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการเอียงมีดนะครับนี่ครับ เดือยของเรานะครับก็จะ เข้าไป ชิด ท่อน้ำยางตลอดแนวนะครับแต่ถ้าเมื่อใดนะครับเรา แนบชิดนะครับเดือยก็จะ ออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเข้าไม่ถึงท่อน้ำยางนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ให้สังเกตเดือยมีดของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ น้ำยางจะไหลเร็วนะครับ ก็ อยากมีตากล้องนะครับอยากมีตากล้องเหมือนคนอื่นนะครับจะได้ อธิบายได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ บางทีก็ถ่ายไปนะครับ ไม่เห็นชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน สุดแสนจะลำบากนะครับ แต่ก็ต้องทำนะครับ นี่ครับหน้ายางของผมนะครับ เรียบสวยงามนะครับ ขาวสะอาดนะครับ เวลาปักเดือยนะครับ ให้เอียงมีดนะครับ แล้วก็ลดด้ามมีดลงต่ำๆนะครับ พอเราปักเสร็จก็ให้ เรา นี่ครับ ให้เราจัดมีดเข้าทรงเดิมนะครับ ก็จะทำให้ดูอีก3ต้นนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์นะครับ กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะกรีดหนากรีดบางได้หมดนะครับ มือเดียวนะครับ กรีดได้สบายนะครับ ถ้ามีดเราคมนะครับ การกรีดนะครับจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้ามีดไม่คมนะครับ กรีดมือเดียวก็จะติดติดขัดขัดๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ น้ำยางไหลตามมีดนะครับ เต็มร่องมานะครับ ถ้าใครกรีดช้านะครับ น้ำยางก็จะแซงมีดเลยนะครับ อันนี้คือไดมีดที่กลมมนนะครับ น้ำยางจะออกเยอะนะครับ เพราะว่าตัดท่อน้ำยางได้เยอะสุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ ว่าน้ำยางไหลตามมีดจริงไหมครับ นี่นะครับ ดูครับ เร็วมากเลยนะครับ การไหลของน้ำยางนะครับ มันจะออกมาเต็มท่อเลยนะครับ ดูครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ